ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว Aquabbiew ทุกคน วันนี้บีบิวจะมา reaction กับตัวอย่างแรกจากหนังของเสด็จพ่อ christopher nolan นะคะ นั่นก็คือ Oppenheimer นั่นเองค่ะ เย้ เรียกว่าหนังเรื่องนี้มีข่าวหนาหูมาก เดี๋ยวจะไปพูดหลัง reaction แล้วกัน ตอนนี้บีบิวก็มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ ก็ถ้าใครนะคะ อยากจะสนับสนุนบีบิวให้ทำ reaction ทำรีวิวหนังต่อๆไปนะคะ ก็สามารถสนับสนุนค่ากาแฟค่าอุปกรณ์หรือว่าค่ารักเองก็ได้ค่ะ กดปุ่ม Super Thanks ตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัวอย่างนี้จะมีอะไรกันบ้าง 3 2 1 มาถึงก็ชาระเบิดเลยเหรอ เลยเหรอ Oh my god
We imagine a future, and our imaginings horrify us. They won't fear it
เนี่ยระเบิดปรมาณูที่ว่า แน่ๆ
until they understand it. And they won't understand it until they've used it.
อ๋อนี่ไงฉากขาวดำ
Theory will take you only so far. I don't know if we can be trusted with such a weapon. But we have no choice.
ภาพแม่งต้องสวยมากๆแน่ๆอะ ผลงานจาก christopher nolan นะคะ
Is anyone
อุ้ยพี่แกรวมดาราเยอะมากอะเอาจริง
ever going to tell the truth about what's happening here?
Oppenheimer 20 กรกฎาคมนี้นะคะ เฮ้ยทำไมเป็นตัวอย่างที่ดูแล้วแบบมันเครียดตามอะคือเราเห็นเลยนะคะ เห็นเลยว่าคิลเลียน เมอร์ฟีนะคะ ที่แสดงเป็นเจโรเบิร์ต Oppenheimer เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบมีซีนอารมณ์เยอะมาก มีฉากที่โฟกัสแค่หน้า คือแค่เนี้ย ให้เห็นอารมณ์ของนักแสดงเยอะมาก แล้วมันจะต้องเป็นหนังที่โคตรวิทยาศาสตร์จ๋าๆเลย เพราะว่ามันคือการ ทำระเบิดปรมาณูนะคะ ที่แม่งต้องคำนวณอะไรเยอะแยะมากแล้วคือแบบเจ้าแห่งหนังวิทยาศาสตร์ก็คงต้องยกให้ christopher nolan จริงๆอ่ะเขามีการแบบคำนวณหลายๆอย่างมาเยอะมากในหัวแล้ว แล้วครั้งนี้เขาได้มีการทำฉากทดสอบระเบิดปรมาณูโดยที่ไม่ได้ใช้ระเบิดปรมาณูนะคะ แต่ว่าจะต้องไป รวมหัวกับทีมงาน Visual Effect แหละ ว่าฉันอยากได้ ระเบิดฉากระเบิดที่มันเหมือนกับระเบิดปรมาณูที่ออกมาพ่นออกมาเป็นดอกเห็ดแต่จะไม่ใช้ระเบิดปรมาณูและจะไม่มีกัมมันตรังสีใดๆทั้งสิ้น โอ้ยแค่คิดก็ปวดหัวแทนทีมงานแล้วอะว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องแบบ สร้างหนังอะไรขนาดนี้เลยหรอฉันจะต้องสร้างฉากขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยแต่ด้วยความแบบจริงจังของคุณพ่อ christopher nolan เนี่ยบีบิวเชื่อว่าทีมงานจะต้องรังสรรค์ให้มาได้แล้วดูจากในตัวอย่างมันจะมีการแบบ ระเบิดขึ้นมีการคำนวณเหมือนจักรวรรดิอะไรต่างๆโอ้โหมันเยอะแยะมากแล้วแบบบีบิวเห็นดาราหลายๆคนนะคะแต่ยังไม่เห็นโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์แต่เห็นคนที่เล่นเป็นพระเอกในเรื่องในซีรีส์ The Boys อะค่ะที่เป็นแก๊งหนุ่มซ่า ล่าฮีโร่อะ เห็นเขามาแสดงในนี้ด้วยหลายๆคนโหนักแสดงแบบล้นมากคือยิ่งนับวันยิ่ง christopher nolan ทำหนังก็จะยิ่งมีดาราเบอร์ใหญ่ๆเบอร์ต้นๆเข้ามารวมอยู่ในหนังเยอะมากก็รอดูเลยเดือนกรกฎาคมรอเลยเดือนกรกฎาคมจะเป็นหนังที่บีบิวปักหมุดไว้ว่าฉันจะดูเรื่องนี้ในโรง IMAX เท่านั้นเพราะว่าเรื่องนี้ถ่ายทำด้วยกล้อง IMAX ตลอดทั้งเรื่องนะคะแล้วก็มีการตัดสลับจากขาวดำไปสีจากสีไปขาวดำก็ต้องสมควรที่จะต้องไปดูโรง IMAX นะคะแล้วตอนนี้มี IMAX with Laser แล้วทั้งโรงพารากอนนะคะไอคอนซีเนคอนิกบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ดูใน IMAX with Laser ไม่ได้แล้วปะคะแม่ดำมันก็จะดำจนสุดสว่างก็จะสว่างจนสุดบีบิว รู้สึกแบบอยากออกตัวก่อนเลยได้ไหมว่าเฮ้ยฉากระเบิดมันจะต้องแบบยิ่งใหญ่อลังการว่ะนะจ๊ะทุกคนก็เอาเป็นว่านี่คือ reaction ของบีบิวนะคะกับ Oppenheimer นะคะก็ตัวอย่างต่อไปจะเป็นอย่างไรฝากติดตามชมช่อง Aquabbiew ด้วยนะคะถ้าใครยังไม่เคยติดตาม โซเชียลมีเดียต่างๆของบีบิวเลยก็สามารถติดตามได้ตามด้านข้างนี้เลยนะคะพิมพ์คำว่า AQUABBIEW ค่ะมีทั้ง Facebook YouTube TikTok ให้ติดตามกันนะคะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ